ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังประกาศยกเลิกโควิด -19 เป็นโรคติดต่ออันตราย และปรับเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตามคำแนะนำของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติค่ะ
ในเรื่องนี้ครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตมองว่าเป็นเรื่องที่ดีทำให้เศรษฐกิจของประเทศเดินหน้าต่อไปได้แต่ประชาชนยังต้องปฏิบัติตามมาตรการ DMHT สวมหน้ากากเมื่อเข้าสถานที่แออัดตรวจ ATK เมื่อมีอาการฉีดวัคซีนตามกำหนดโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงครับ นายแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาหลังได้มีประกาศยกเลิกโควิด -19 เป็นโรคติดต่ออันตรายและปรับเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตามคำแนะนำของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติส่งผลให้เศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตและของประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้โดยเฉพาะการปรับมาตรการเดินทางเข้าประเทศไทยได้ยกเลิกการกักตัวทุกรูปแบบไม่ต้องลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass และไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทำให้การเดินทางมายังประเทศไทยง่ายขึ้นซึ่งสอดคล้องกับตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านสนามบินภูเก็ตในแต่ละวันไม่ต่ำกว่า 6,000 คนโดยเฉพาะช่วงประเพณีถือศีลกินผักที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวจองห้องพักสูงถึง 90% จึงอยากจะฝากความห่วงใยไปถึงประชาชนยังต้องปฏิบัติตนตามมาตรการ DMHT โดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยเมื่อเข้าไปยังสถานที่แออัดหรือพื้นที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกล้างมือและให้ตรวจ ATK เมื่อมีอาการป่วยครับ
สำหรับในการปฏิบัติตัวก็คงใช้มาตรการเดิมที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วแหละ นะ DMHT ก็คือ เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆสวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วตัว T ตัวหลังเนี่ยตอนนี้ให้เป็นเทสนะก็หมายความว่าให้ตรวจ ATK เมื่อมีอาการถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องไปตรวจ นะครับส่วนการสวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยตอนนี้ เราก็ไม่ได้บังคับใช่ไหมครับแต่ว่าก็ให้คิดซะว่า ถ้าเราเดินทางไปในที่สุ่มเสี่ยงคนเยอะๆสถานที่ ปิดถ่ายเทอากาศไม่สะดวกเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะใส่
ขณะเดียวกันค่ะประชาชนยังสามารถรับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตามสถานพยาบาลต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงค่ะเช่นกลุ่มอายุ 60 ปีขึ้นไปและโรคเรื้อรังนอกจากนี้ค่ะประชาชนยังสามารถรักษาพยาบาลโรคโควิด -19 ได้ฟรีจากกองทุนสุขภาพที่ผู้ป่วยมีสิทธิ์เช่นหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองประกันสังคมบัตรสวัสดิการข้าราชการค่ะและส่วนกรณีผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีอาการฉุกเฉินวิกฤตสีแดงสามารถเข้ารับการรักษาได้ทุกที่ทั้งสถานพยาบาลภาครัฐหรือเอกชนตามสิทธิ์ยูสิทธิ์พลัสจนกว่าจะหายป่วยนอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้สอบถามประชาชนที่เดินทางมาทำวัคซีนพาสปอร์ตถึงเรื่องนี้โดยมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่รัฐบาลได้ปรับโควิด -19 เป็นโรคเฝ้าระวัง เพราะทำให้ต่างชาตินักท่องเที่ยวค่ะ ก็เดินทางเข้ามามากขึ้น มีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้น เศรษฐกิจก็ดีขึ้นค่ะ ร้านค้าต่างๆ ก็ทยอยเปิดมากขึ้นเรื่อยๆ ประชาชนก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ อย่างวันนี้ตนเองก็เดินทางมาทำวัคซีนพาสปอร์ต ก็เพื่อจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ก็ไม่ประมาทที่จะป้องกันตนเอง ถึงแม้ว่าจะติดโควิด -19 มาแล้วถึง 2 ครั้งค่ะ
จากที่เงียบมากๆแต่ตอนนี้คือแบบไม่ได้ไปทั่วไงเห็นเฉพาะเหมือนที่ทำงานตอนนี้แขกก็เต็มอะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม ก็ ทำให้คนมีงานมากขึ้นอะเนาะ <chuckles> ใช่ไหม <chuckles> อาจจะต้องทยอยเนาะทยอยเปิดกันอะไรแบบเนี้ย